คุณผู้ชมครับความเคลื่อนไหวทางการเมืองยังไม่หมดเท่านั้นเพราะว่าอีกกรณีหนึ่งที่วันนี้เราจะวิเคราะห์กันต่อก็คือหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้ไม่รับคำร้องพิจารณาว่ามติสภาเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนั้นผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่วันนี้คุยกันต่อเนื่องไปครับเพราะว่าหลังจากนี้จะส่งผลทำให้เกมการเมืองเป็นอย่างไรจะออกมาหน้าไหนได้บ้างแล้วสุดท้ายนายกจะชื่อว่าเศรษฐาทวีสินหรือไม่ด้วยครับ นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนออกมาฟันธงครับว่านายเศรษฐาทวีสินจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีครับเนื่องจากว่าเกมการเมืองก่อนที่จะถึงวันโหวตนายก ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้จะต้องผ่านด่านเยอะมากครับโดยเฉพาะการถูกแฉจากนายชูวิทย์ซึ่งจะไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับ
อันนี้นะครับในการชี้แจงเรื่องนี้เนี่ย มันต้องชี้แจงตามข้อกล่าวหาเรียงข้อ นะครับที่จะต้องหักล้าง และความเป็นจริงเนี่ยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคุณเศรษฐาก่อนวันที่ยี่สิบสองเองนั่นเนี่ย ก็นัดกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ หาที่ไหนนัดไม่ได้ที่นี่ก็ห้องใหญ่โต นะครับฟรีด้วยเลี้ยงกาแฟด้วย
แถมข้าวอีกเหรอ
แถมข้าว ไม่มีปัญหาอะไรคือหมายความว่า มันจะเป็นประโยชน์ต่อต่อตัวคุณเศรษฐาเอง แต่ว่าก็ เป็นสิทธิ์ของคุณเศรษฐานั่นแหละนะครับเพราะว่าเรื่องมันไม่ได้จบลง ที่ชูวิทย์เขาแถลง พอหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องหน่วยงานซึ่งชูวิทย์เขาก็เดินตาม
ใช่ใช่ใช่
นะครับข้อกฎหมายก็จะมาเกี่ยวข้อง แต่ผมก็เชื่อว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ในวันที่ยี่สิบสองนี้
ค่ะ
ที่พรรคเพื่อไทยยืนมติว่าเสนอเศรษฐาทวีสิน
ใช่แล้ว
ผมก็เชื่อว่าเศรษฐาจะไม่ได้
ทีนี้เท่าที่เราได้สรุปจากการวิเคราะห์ของคุณจตุพรนะครับด่านต่างๆเนี่ยอย่างน้อยมีห้าด่านครับที่คุณเศรษฐาจะต้องผ่านไปให้ได้ โดยเริ่มจากด่านแรกวันเปิดสภาเพื่อโหวตนายกอาจจะมีการอภิปรายญัตติที่เสนอค้างไว้โดยนายรังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกลที่ขอให้สภาทบทวนมติเดิมเรื่องการเสนอชื่อบุคคลโหวตนายกซ้ำไม่ได้เพราะผิดข้อบังคับสภา คุณจตุพรบอกว่าแค่เรื่องนี้ก็น่าจะยืดเยื้อกันพอสมควร ทีนี้ประเด็นถัดมาครับเป็นเรื่องสถานการณ์ในพรรคเพื่อไทยเองครับว่าจะเปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายกกลางทางหรือไม่เนื่องจากว่าซุ้มเสียงสวที่ออกมาล่าสุดรวมไปถึงปัจจัยอื่นๆด้วยอาจจะเป็นผลครับ เรื่องที่สามด่านที่สามหากนายเศรษฐาต้องแสดงวิสัยทัศน์สถานการณ์การโหวตก็อาจจะถูกลากยาวออกไปอีกเพราะจะถูกซักถามเรื่องความโปร่งใสในการทำธุรกิจกรณีที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาแฉ ข้อที่สี่ต้องดูว่าขันหมากจากเพื่อไทยจะไปถึงพรรคไทยพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐเมื่อไหร่แต่ก็ยังไม่ใช่เครื่องการันตีครับว่าสวนั้นจะโหวตให้เพราะว่าดูเหมือนจะใช้บรรทัดฐานเดียวกันกับการโหวตนายพิธา ส่วนปัจจัยสุดท้ายก็คือปฏิกิริยาจากว่าที่พรรคร่วมล่าสุดที่ออกมาแสดงเจตจำนงชัดเจนครับว่าต้องแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีกันให้ครบก่อนไม่อย่างนั้นไม่โหวต ต้องแบ่งให้เสร็จก่อนโหวตนายก ทีนี้เราไปดูกันในมุมกฎหมายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้วินิจฉัยว่ามติสภาเรื่องที่ไม่เสนอชื่อบุคคลโหวตนายกซ้ำขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ยนะครับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจารย์บอกว่าเห็นต่างในเรื่องนี้เพราะมองว่าเป็นการตีความกฎหมายจำกัดสิทธิ์แทนที่จะเป็นการตีความแบบคุ้มครองสิทธิ์เพราะเรื่องนี้ไม่ได้กระทบแค่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เท่านั้นครับแต่กระทบกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดสองก็คือกรณีนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นผู้ร้องเองเนื่องจากเห็นแล้วว่าเข้าเกณฑ์ที่ศาลจะรับพิจารณาพร้อมมองว่าเป็นการเอาการเมืองมาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ เมื่อสถานการณ์ออกมาเป็นแบบนี้พรรคเพื่อไทยก็จะเหลือโอกาสอีกแค่สองครั้งถ้าไม่ได้ก็ข้ามขั้วไหลไปที่พรรคภูมิใจไทยแล้วถ้าไหลไปไกลกว่านี้ก็คืออาจจะไหลไปถึงพรรคลุงได้ครับ
ว่าทำไมถึงมีการลงมติ นะครับว่าการเสนอชื่อนายกเป็นญัตติตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบเอ็ดล่ะ ก็เพื่อให้คุณพิธาไม่ถูกเสนอรอบสอง ใช่ไหมครับมันเป็นการเอาการเมืองมาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ นะครับเป็นการเอาเสียงข้างมากมาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ นะครับเอาการเมืองมาอยู่เหนือหลักกฎหมายซึ่งมันผิดพลาดมาก นะครับทีนี้ผลเนี่ยมันไม่ได้เกิดกับคุณพิธาแต่มันเกิดกับเพื่อไทยด้วย เอาง่ายๆครับถ้าหากว่ายติมตินี้ยังอยู่เนี่ย นะครับสภาไม่ยอมยกเลิกเนี่ยแล้วศาลก็ยังไม่รับฟ้องเนี่ยนะครับแปลว่าคุณเศรษฐาก็ได้ครั้งเดียว ถ้าไม่ได้ขึ้นมาแล้วครับยี่สิบสองสิงหา เพื่อไทยก็มีโอกาสอีกสองครั้งใช่ไหม แล้วก็ได้แค่คนละครั้งเพราะเหลืออีกสองคน พอสองคนนี้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับทีนี้ข้ามขั้วแล้ว ไหลไปภูมิใจไทยแล้วนายกเนี่ยแล้วไปไกลกว่าคือไปถึงลุงได้แล้วนะ
โดยอาจารย์ปริญญายังเสนอครับว่าแทนที่ที่ประชุมสภาจะยกมือให้ยกเลิกมติเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมให้เปลี่ยนเป็นยกมือเพื่อยืนยันว่าจะเอามติเดิมหรือไม่แทนเพราะสามารถใช้เหตุผลว่าหลังจากมติออกมามีเสียงค้านจากอาจารย์สอนกฎหมายทั่วประเทศแต่หากยังยืนยันมติเดิมก็จะต้องรับผิดชอบต่อผลที่จะตามมาด้วย